สบายดีสบายดีเด้อทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศตอนขี่รถผ่าน อ่า ขัวบน ฮูเวอร์แดมมาให้เบิ่งเด้อทุกท่านเนาะมันก็สิมีรูปสัญลักษณ์อันนี้จักเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเนาะข้อยก็บ่ฮู้เนาะหากเห็นแต่มีรูปแบบนี้ล่ะทุกท่านคนก็เจ้าก็มาถ่ายรูปเอาเนาะ อ่าขี่ขี่รถข้ามมาแล้วเด้อทุกท่านเนาะข้ามกลับคืนมาสิขึ้นไป สิกลับคืนไปบ่อนนั่นไปเวกัสพุ่นล่ะเนาะไปโรงแรมพุ่นล่ะเนาะ อ่าขึ้นมาแล้วเนาะทุกท่านอันนี้เห็นเขาเจ้าก็ให้คนย่างไปลิ้นไปเที่ยวเด้อแต่ว่าข้อยย่างบ่ไหวเนาะข้อยเมา ข้อยร้อน เมาแดดวินแดดว่าซั่นซะ ข้อยย่างบ่ไหวข้อยก็เลยว่าขึ้นรถกลับคืนเนาะ อันเขาเจ้าย่างไหวเขาเจ้าก็ย่างมาลิ้นบ่อนนี้นะทุกท่านมันมีเฮือนบ่อนนึงเนาะ มันเป็นอัน มันเป็นหอชมวิวเนาะบ่อนชมวิวเขาเจ้านี่เด้บ่อนนี้เด้ทุกท่านเขาเจ้าย่างขึ้นมาลิ้นนี่เด้อเนาะข้อยบ่ได้ไปเนาะข้อยข้อยร้อนแฮงทุกท่านข้อยร้อนหลายเนาะอากาศร้อนคักขนาดเลย ข้อยไปบ่ไหวเนาะยอมรับยอมตัวเองว่ายอมบ่ไหวเลยเนาะ บรรยากาศก็ดีแฮงทุกท่านเนาะ เดี๋ยวมันก็สิมีรูปตัวนี้ให้เบิ่งเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดรูปจำลองว่าน่ะปีนผาเนาะทุกท่านเนาะปีนผาปีนภูเนาะ แล้วก็สิขึ้นมานี่นี่เด้ทุกท่านค่อยสิเอารูปบรรยากาศให้เบิ่งเด้อนี่เด้อขัวที่ค่อยขึ้นไปหั้นเนาะ ขัวที่ค่อยขึ้นไปถ่ายมันมีคลิปผ่านๆมาของค่อยดอกเนาะทุกท่านเนาะมันก็สิปนเปกันไปต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะเพราะว่าค่อยก็เอามาลงเทื่อละน้อยละน้อยเพราะค่อย ถ่ายไว้โดนถ่ายไว้หลายหั้นนะ คลิปตัวนี้ก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกท่านเนาะทางเทิงหั้นเด้เห็นบ่ ขัวตัวนั้นล่ะเนาะที่พวกเราขี่รถผ่านไปผ่านมาเนาะ ภาษาไทยก็เอิ้นว่าสะพานเนาะทุกท่านเนาะ สูงสูงทุกท่านพุ่นน่ะไผสิไปกล้าย่างข้ามเนาะ อันคันขี่รถผ่านหั้นใครอยู่เราบ่ได้แนมเห็นหยังหั้นนะ อันนี้ย่างแล้วเขาส่องลงมาพุ่นน่ะคนนั้นคิมิมคิมิมเทิงพุ่นน่ะทุกท่าน ส่องลงมาเนาะมันน้อยๆหนึ่งนะข้อยเลยย้านเนาะข้อยก็เลยบ่กล้าย่าง ก็เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งเด้อว่ามันสูงความสูงของเพิ่นเป็นขนาดใดเนาะค่อยแนมมาแต่เทิงคุณได้เห็นหนทางดำๆบ่นี่แหละเนาะทุกท่านเนาะ มีตอนนึงดอกค่อยแนมลงมาเวลาในในคลิปค่อยเนาะค่อยก็เลยว่าถ่ายจังซี่แล้วเอามาไว้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะเอาแต่ว่าต้องขอโทษขออภัยว่าเอาลงให้เบิ่งเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเพราะว่าคลิปมันหลายเนาะทุกท่านเนาะคลิปมันหลายค่อยก็อยากบ่อยากให้ทุกท่านซ้ำซากจำเจเบื่อแต่อันเก่าหั้นนะ เอามาลงได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะปนกันไปเนาะทุกท่าน คลิปนี้ได้คลิปนั้นได้เอามาลงนำกันไปปนไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยจนกว่ามันสิหมดพุ่นละเด้อเนาะ ต้องฝากขอโทษขออภัยฝาก ทุกท่านนำเด้อเนาะฝากเบิ่งฝากชมแน่เนาะคลิปของข้อยนี้เนาะ ขอบใจเด้อ